สวัสดีพี่ๆชาวทีเด็ดฟุตบอล by เฮียปั้นทันเกมทุกๆท่านครับผม วันนี้ครับผมมีมาฝาก 5 คู่อย่างเช่นเคย ก่อนจะไปรับชมรับฟังครับ ฝากกดถูกใจกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางเรา ส่วนใครครับที่อยากจะเข้าบ้านเขียว สามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลย ตอนนี้ครับผมกำลังจัดกิจกรรมครับแจกเสื้อกีฬาพรีเมียม กระเป๋า นาฬิกาลำโพง และกิจกรรมอีกมากมายครับ ใครสนใจเข้ามาร่วมสนุกกันได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ระหว่างทางด้านวูฟแฮมตันครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านแมนซิตี้ครับคู่นี้เตะกันตอน 2 ทุ่มตรงครับที่สนามโอลินิวซี่สเตเดียมครับแฮนดิแคปเปิดมาที่ทีมเยือนครับลบ 1.5 สถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดครับวูฟแฮมตันครับชนะ 1 ครับแมนซิตี้ครับชนะ 4 นัดล่าสุดครับแมนซิตี้เปิดบ้านเอาชนะไปแบบสบายๆเลยที่ 5-1 ครับตารางคะแนนล่าสุดครับวูฟแฮมตันครับแข่ง 7 เสมอ 1 แพ้ 6 ครับได้ 9 เสีย 21 มี 1 คะแนนอยู่ที่ 20 ของตาราง ส่วนทางด้านแมนซิตี้ครับแข่ง 7 ชนะ 5 เสมอ 2 ได้ 17 เสีย 8 มี 17 คะแนนอยู่ที่ 2 ของตาราง วันนี้ครับวูฟแฮมตันครับมาในแผน 4-1-4-1 ครับมียอนเก้ครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็กุนย่าคาร์ลอสเจาโกเมสแล้วก็เลมินย่าครับยืนเล่นแดนกลาง ส่วนทางด้านแมนซิตี้ครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับมีทางด้านฮาแลนด์ครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็แจ็คกิลลิชซิลวาและก็โฟเดนครับยืนเล่นแดนกลางช่วยกันทำเกมลุก ส่วน 5 นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างวูฟแฮมตันครับแพ้ 5 ครับนัดล่าสุดครับออกไปแพ้เบรนท์ฟอร์ดมาแบบสุดมันเลยที่ 5-3 ครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างแมนซิตี้ครับชนะ 3 เสมอ 2 นัดล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะฟูแล่มไปแบบเกือบแพ้ครับที่ 3-2 เกมนี้ครับแมนซิตี้ครับดูดีกว่าทุกทางครับทั้งเกมรับแล้วก็เกมลุกด้วย วันนี้ครับน่าจะมาชนะแบบสบายๆครับสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ 3-0 หรือไม่ก็ 4-0 คู่ต่อไปครับคู่ที่ 2 ครับเป็นคู่บิ๊กแมตช์ครับคู่ระหว่างทางด้านลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านสิงห์บลูเชลซีครับคู่นี้เตะกันตอน 4 ทุ่มครึ่งครับที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านครับลบ 1 ลูก สถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดครับลิเวอร์พูลครับชนะ 2 และเสมอกันไป 3 เกม นัดล่าสุดครับลิเวอร์พูลครับออกไปเอาชนะเชลซีมาได้ในบอลคาราบาวครับที่ 1-0 สู้กันได้แบบสูสีเลย ตารางคะแนนล่าสุดครับลิเวอร์พูลครับแข่ง 7 ชนะ 6 แพ้ 1 ได้ 13 เสีย 2 มีอยู่ 18 คะแนนอยู่ที่ 1 ของตาราง ส่วนทางด้านเชลซีครับแข่ง 7 ชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับได้ 16 เสีย 8 มี 14 คะแนนอยู่ที่ 4 ของตาราง วันนี้ครับลิเวอร์พูลครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับมีโชต้าครับยืนเล่นแดนหน้า และมีซาร่าโจนแล้วก็กัปโปครับเล่นในแดนกลางช่วยกันทำเกมลุก ส่วนทางด้านเชลซีครับมาในแผนเดียวกันครับ 4-2-3-1 ครับมีแจ็คสันครับยืนเป็นหน้าเป้าและมีซานโชพาเมอร์แล้วก็มาดูเอเก้ครับยืนเล่นแดนกลางช่วยกันทำเกมลุกเหมือนกัน 5 นัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับชนะ 5 นัดล่าสุดครับออกไปเอาชนะคริสตัลพาเลซนะครับได้ที่1-0ครับยิงก่อนตั้งแต่ 9 นาทีแรกส่วนทางด้านเชลซีครับชนะ 4 เสมอ 1 ครับนัดล่าสุดครับออกไปเสมอฟอเรสต์มาแบบไม่น่าเสมอด้วยที่1-1 เกมนี้ครับผมดูแล้วครับว่ากับเรทราคาที่เปิดมาวันนี้ครับมันแพงไปนิดนึงครับและอีกอย่างครับลิเวอร์พูลเนี่ยได้เสียประตูมือ1ไปด้วยนะครับและวันนี้ต้องใช้ประตูมือ2ลงมาแทนน่าจะมีปัญหานิดหน่อยสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ 1-1 หรือไม่ก็ 2-1 คู่ที่3ครับเรามาดูที่ศึกลาลิก้าสเปนครับคู่ระหว่างทางด้านบาร์เซโลนาครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านเซบีย่าครับคู่นี้เตะกันตอนตี 2ตรงครับที่สนามโอลิมปิกลุยคอมปานีครับแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านครับลบ 1.5 สถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดครับบาร์เซโลนาครับชนะไปทั้ง 5 เกมครับแล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยเซบีย่าเนี่ยเปิดบ้านไปแพ้แบบไม่มีทางสู้เลยครับโดนก่อนตั้งแต่ 15 นาทีแรกจบเกมครับแพ้บาร์เซโลนาไป2-1 ตารางคะแนนล่าสุดครับบาร์เซโลนาครับแข่ง 9 เสมอ 8 แพ้ 1 ได้ 28 เสีย 9 มี 24 คะแนนอยู่ที่ 1 ของตารางส่วนด้านเซบีย่าครับแข่ง 9 ครับชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 3 ได้ 9 เสีย 10 มี 12 คะแนนอยู่ที่ 12 ของตารางวันนี้ครับบาร์เซโลนาครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับมีเลวานครับยืนเป็นหน้าเป้าและมียาเมาฟินยาและก็เฟรานครับช่วยกันเล่นแดนกลางเพื่อทำเกมลุกส่วนทางด้านเซบีย่าครับมาในแผน 4-3-3 ครับมีโรเมโลครับเอจูเกะโดดี้ครับเป็น 3 ประสานในแดนหน้า 5 นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านบาร์เซโลนาครับชนะ 4 แพ้ 1 นัดล่าสุดครับออกไปเอาชนะอาราเบสมาแบบสบายๆเลยที่3-0 ส่วนทางด้านเซบีย่าครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นัดล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะเลบาติสไปแบบสุดมันเลยที่1-0 เกมนี้ครับบาร์ซ่าดูเหนือกว่าทุกทางครับไม่ว่าจะเป็นเกมรุกแล้วก็เกมรับครับแล้ววันนี้ครับได้เล่นในบ้านด้วยนะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ 2-0 หรือไม่ก็ 3-0 คู่ที่ 4 ครับเรามาดูกันที่ศึกกันโชซีเรียอาอิตาลีครับคู่ระหว่างทางด้านโรม่าครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านอินเตอร์มิลานครับคู่นี้เตะกันตอน 1:45 ครับที่สนามสตาดิโอโอลิมปิโกครับแฮนดิแคปเปิดมาที่ทีมเยือนครับลบ 0.5 สถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดครับอินเตอร์มิลานครับชนะ 5 เกมเลยครับแล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยโรม่าครับเปิดบ้านแพ้ไปอย่างสุดมันเลยครับที่4-2 ครับด้วยการทำเข้าประตูตัวเองไป 1 ลูกตารางคะแนนล่าสุดครับโรม่าแข่ง 7 ครับชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 1 ได้ 8 เสีย 5 มี 10 คะแนนอยู่ที่ 9 ของตารางส่วนทางด้านอินเตอร์มิลานครับแข่ง 7 ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 1 ได้ 16 เสีย 9 มี 14 คะแนนอยู่ที่ 2 ของตารางวันนี้ครับโรม่าครับมาในแผน 3-4-2-1 ครับมีอาเมสยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีซูเล่กับกาลองโซ่ครับช่วยกันเล่นเกมลุกส่วนทางด้านอินเตอร์มิลานครับมาในแผน 3-5-2 ครับมีลาตาโร่ครับกับตูรามยืนคู่หน้าครับแล้วก็มากิติยานครับช่วยกันทำเกมลุก 5 นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างโรม่าครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับนัดล่าสุดครับออกไปเสมอบอนซ่ามาแบบน่าชนะด้วยซ้ำครับแต่จบสกอร์ไม่ได้เองส่วนทางด้านอินเตอร์มิลานครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะโตริโนไปแบบหืดขึ้นคอเลยที่3-2 วันนี้ครับมาเล่นในบ้านโรม่านะครับที่ได้เล่นได้ดีอยู่แล้วและดุดันวันนี้ครับผมดูแล้วครับว่าสูสีอย่างแน่นอนสกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ 1-0 หรือไม่ก็ 1-1 คู่สุดท้ายครับเรากลับมาดูที่ศึกลาลีกาสเปนครับคู่ระหว่างทางด้านแอตมาดริดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านเลกาเนสครับคู่นี้เตะกันตอน 3 ทุ่ม 15 ครับที่สนามเอสตาดิโอเมโลโปลิตาโนแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านครับลบ 1.5/2 สถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดครับแอตมาดริดครับชนะ 3 และเสมอไปด้วยกัน 2 เกม นัดล่าสุดครับแอตมาดริดเปิดบ้านเสมอไปแบบช็อกแฟนบอลเลยครับแบบไร้สกอร์ที่0-0 ตารางคะแนนล่าสุดครับแอตมาดริดครับแข่ง 9 ชนะ 4 เสมอ 5 ได้ 13 เสีย 5 มี 17 คะแนนอยู่ที่ 3 ของตาราง ส่วนทางด้านเลกาเนสครับแข่ง 9 ชนะ 1 เสมอ 5 แพ้ 3 ได้ 5 เสีย 9 มี 8 คะแนนอยู่ที่ 17 ของตาราง วันนี้ครับแอตมาดริดครับมาในแผน 3-5-2 ครับมีคิดมันครับยืนคู่กับอาวาเลสครับช่วยกันทำประตู ส่วนทางด้านเลกาเนสครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับมีฮัมเมอร์ครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็โลเปสกับครูครับช่วยกันเล่นในแดนกลางเพื่อทำเกมลุก 5 นัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านแอตมาดริดครับชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 ครับนัดล่าสุดครับออกไปเสมอเรียลโซเซดัดมาทั้งที่ขึ้นนำก่อนนะครับตั้งแต่นาทีแรก ส่วนทางด้านเลกาเนสครับชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 ครับนัดล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะบายาโดลิกไปแบบสบายๆเลยที่3-1 ครับคู่นี้ครับผมดูแล้วครับว่าแอตมาดริดครับเปิด rate ราคามาแพงไปนิดนึงครับแล้วก็วันนี้เลกาเนสเนี่ยน่าจะมามีแต้มกลับบ้านแน่นอนครับสกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ 2-1 หรือไม่ก็ 2-2 สรุป 5 ตัวโชว์จริงวันนี้ครับคู่แรกครับให้ไปทางด้านแมนซิตี้และก็กำแพงสูง 3.5 คู่ที่ 2 ครับให้ไปทางด้านเชลซีครับแล้วก็กำแพงต่ำ 3.25 คู่ที่ 3 ครับให้ไปทางด้านบาร์เซโลนาครับแล้วก็กำแพงสูง 3.25 คู่ที่ 4 ครับให้ไปทางด้านโรม่าครับแล้วก็กำแพงต่ำ 2.5 ครับคู่สุดท้ายครับให้ไปทางด้านเลกาเนสได้เลย ส่วนใครครับที่อยากจะได้มากกว่าหน้าช่องครับหรือว่าอยากได้ตัว VIP สามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับก่อนจะจากกันครับอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe ให้กับทีมงานทีเด็ดฟุตบอล by เฮียปั้นทันเกมด้วยนะครับขอบคุณครับ